ชาวฟีฟ่าออนไลน์สามวันนี้อยู่กับผมนายโค้กนะฮะ เราก็จะมาทำการเปิด ของนะฮะจากโปรโมชั่นแลกเชล ใน ช่วงเย็นนี่แหละของวันนี้ต้อนรับ การอัปเดตนะฮะ patch ใหม่ นะครับผม มันก็แลกได้ประมาณสองครั้งผม ผมแลกไป ร้อยบาทได้ ก็เนี่ยจะมีเงินทั้งหมดก็ มันมีสิบล้านคือชุดเนี่ย อันนี้บวกสองถึงบวกห้าเบสสามสิบสามใบ แล้วก็โอนร้อยเนี่ยประมาณนี้ฮะ อันเจอคนหนึ่งเนี่ย ไอ ดี หนึ่งจะแลกได้สองครั้งนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมา เปิดให้ดูเลย ทีละใบ นะฮะ ว่าจะได้อะไรบ้าง แต่ดูลักษณะแล้วถ้าเกิดเอาไปขายผมว่าคงจะล้นตลาดกัน อาจจะได้เอาไปแลกเปลี่ยนต่อ มา มาดูใบแรกกันนะฮะ แรกเป็นมาคันแรดฟอร์ดบวกสาม ยี่สิบล้าน อืม ใบที่สองครับ มาคันแรดฟอร์ดบวกสาม ยี่สิบล้าน อ่า ถ้ามาหกตัวนี้ ผมควรจะดีใจมากแน่ <laughs> โอเคไปกันต่อ ดิมิทรีปาเยสบวกสองนะฮะ ห้าล้านเจ็ด ใบที่สี่ครับ กอนซาโลฮิโกอินบวกสอง สิบเอ็ดล้านครับ ใบที่ห้าหรือสองใบสุดท้ายนะจ๊ะ เป็นพาโบดิบาร่าบวกสองนะฮะ สิบเจ็ดล้านด้วยกัน อ่ะ ใบสุดท้ายครับ ลูก้าโมดิชบวกสอง ผมได้บวกสามมาสองตัว แล้วก็ที่เหลือเป็นบวกสองหมดเลยนะ รวมๆแล้วก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบล้านได้ แต่ถ้าเกิดไปขายเนี่ย บอกได้คำเดียวว่าล้นตลาดแน่นอน โอ้โห นี่ไง มาแล้วเนี่ย <laughs> เออ นี่ไง เห็นไหม เออ นะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ กับโปรโมชั่น แลกเชลนะฮะ เออ โอเค แต่แต่ว่าอันนี้เป็นของแถมไปเลยแล้วกัน ไหนๆเราก็แลกเชลไปแล้ว ผมจะพอจะมีตัวบวก อ่า บวกห้าไปแล้วกันงั้นอ่ะ เออ นี่แหละ โอ้ พอดีเลย ไอ้ที่แรกๆมาได้ได้ใช้หมดเลย <laughs> ร้อยยี่สิบเจ็ดล้านไป ขืนเก็บเอาไว้ผมว่าคง ราคาตกขายไม่ได้ เอาแล้ว คุ้มไหมเนี่ย โทมัสมุลเลอร์บวกห้า เอาก็ยังดีนะ ขาดทุนนิดหน่อย สิบสี่ทีบวกห้าตกอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดล้าน เราสามารถเอาไปขายได้ต่อ อืม ประมาณนั้นนะ ประมาณเก้าสิบสองล้านนะฮะ ก็ยังดีกว่าเป็นปีพวกนั้น ราคาลงระเนระนาดอีก โอเคครับนะฮะ ยังไงก็ คลิปนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะ ยังไงก็ไว้กลับมาเจอกันคลิปหน้าครับผม Goodbye see you again อย่าลืม กด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า